คือม้าเนี่ยมีโรคโลหิตจางด้วยโลหิตจางด้วย วันนี้จะให้ม้ามาช่วยอัดคลิปรายการสัมภาษณ์
น้อยร้อยล้าน แล้วใครร้อยล้านวะ
รู้ แล้วร้อยล้านแล้วเหรอ
ไม่แต่ว่าเราอะต้องทำตัวอย่าแบบโอ๊ยเหมือนรวยเหมือนอะไรต้องดูพยายามหน่อยรายการมันชอบคนเหมือนสู้ชีวิตอะเหมือน
ต้องมีสคริปต์ให้กูสิ เกลียดมาก
เดี๋ยวหนูเริ่มแล้วมะฮึบฮึบก่อนฮึบ สวัสดีค่ะ ชื่อชนนิการนะคะ นามสกุลสิริมงคลมิตร ชื่อเล่นชื่อกุ้งกิ้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ทำแบรนด์ชื่อถ้วยอนามัยนูดอยู่ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่แบบตั้งใจทำมาเองเลยนะคะ ที่มาเนี่ยมันมาจากเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ไปเจอไอ้เจ้าสิ่งนี้มา แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไออันเนี้ยมันใช้แล้วมันดีมากเลย พอกิ้งอะทำออกมาเสร็จใช่ไหมคะ ก็เลยเอาให้แบบคนในบ้านอะลองใช้ โดยเฉพาะม้าที่อายุ 60 แล้ว อ่ะม้าพูดว่าแล้วม้าลองใช้แล้วเป็นยังไง แล้วมันดียังไง
มันดียังไงเหรอ
อ่า
ก็สะดวก
อ่ะ
สะอาดไม่เลอะเทอะ ถ้าเราใส่ผ้าอนามัยมันก็จะมีเปื้อน
อ่ะ แล้วมันใช้ง่ายไหม
โอ้ก็ง่ายอยู่นะ
มันเจ็บไหมเวลามันใส่
ไม่ค่ะ
คือม้าเนี่ยมีโรคโลหิตจางด้วย แล้วก็ เดินแล้วก็แบบเป็นลมบ้างเลยโชว์มือสิ อย่างม้าเนี่ยแบบก็จะมีนิ้วเนี่ยที่แบบทำงานหนักม้าแล้วก็ช่วงนี้ธุรกิจที่บ้านก็แบบไม่ได้ดีใช่ไหมม้า
ใช่ ลงทุนเยอะกำไรน้อย ถึงแม้มันจะไม่มากเท่าเมื่อก่อน
อืม
ก็มีส่วนต่างมาใช้จ่ายในบ้าน
อืม อ่า
ก็ต้องทำต่อไปนะคะ
โอเคค่ะคือเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมเนอะก่อนนอนอ่ะหนูก็จะชอบแบบสวดมนต์ หนูกับน้องข้าวผัดจะแบบสวดอันนี้ แล้วถ้าหนูจะแบบสวดให้ฟังแบบสั้นๆนะคะ เผื่อแบบหลายคนจะเอาไปใช้แล้วแบบชีวิตจะได้แบบมี passion อ่ะ ความฝันทำให้เราเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
I am independent
I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกทะยานมุ่งพุ่งฟาดฟ้า
ทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ ที่ไม่เคยคิดเบรก พุ่งพาดฟ้า
manifest ทุกอย่างได้ดังใจเสก and on our leg.
manifest ทุกอย่างได้ดังใจเจก on our leg ไฟซุ้มเต็มซวง ด้วยคำว่า passionate นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ passion ของกิ้งเลยที่อยากจะทำแบบแบรนด์นี้ ม้ามีอะไรจะบอกกับแบบกรรมการไหม
สินค้าตัวนี้แม้จะเป็นตัวใหม่ในโลกปัจจุบันนะคะ น่าสนใจน่าลองดู ก็ฝาก
ค่ะ
ชนนิการด้วย
ฝากคณะกรรมการนะคะ พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ